เช้านี้สำหรับคอกาแฟโดยเฉพาะนะคะ อย่างครั้งที่แล้วเนี่ยปอแนะนำกลิ่น clove ไปนะคะ ก็คือกลิ่นนี้นะคะ ก็ช่วยเอ่อเรื่องช่องปากและฟันเนาะ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยปอมักจะชอบใช้กลิ่น cinnamon นะคะ ก็กลิ่น cinnamon แล้วก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งก็คือกลิ่น Cassia เขาจะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะสำหรับสองกลิ่นนี้ ในเมื่อ cinnamon ยังไม่ได้เข้าไทยนะคะ เราก็ใช้กลิ่น Cassia ก่อนก็ได้นะคะ ก็คืออบเชยนะคะ อันนี้อบเชยจีนนะคะ ซึ่งราคาจะถูกกว่า แต่ว่าถ้าถามกันก็คือแยกกันไม่ค่อยออกเนาะว่า คือถ้าดมกลิ่น Cassia เฉยๆเนี่ยเราจะแยกกันไม่ค่อยออกหรอก เราก็นึกว่าเขาเป็น cinnamon เนาะ แต่ว่าพอมาดมเทียบกันแล้วเนี่ยกลิ่น cinnamon จะละมุนกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวปอจะส่งลิงก์ให้นะคะสำหรับความแตกต่างระหว่าง cinnamon กับ Cassia นะคะ แล้วก็ ครั้งก่อนนู่น ที่ปอเคยแนะนำไปตอนที่แบบกลิ่นวานิลาเนาะ กลิ่นวานิลาเวลาที่ใส่ลงไปในแบบกาแฟแล้วอะค่ะ เขาก็จะมีความละมุนมากขึ้นนะคะ แต่ว่าวันนี้ปอก็เอากลิ่น On Guard ที่พวกเรามีกันอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าปอไม่ได้หยดลงหนึ่งหยดนะคะ ปอยังคงใช้เทคนิคใช้เทคนิคไม้จิ้มฟันเหมือนเดิมนะคะ ก็ทำให้กลิ่นที่ผสมอยู่ในแก้วกาแฟเนี้ยเขาแบบจะมีความละมุนมากขึ้น แล้วก็เขาจะมีความละมุนของไม่ว่าจะเป็น clove นะคะเอ่อ wild orange อะไรแบบเนี้ย ก็คือผสมอยู่ในเนี้ย มันแบบ มันอร่อยกว่าการที่หยดหนึ่งหยดลงไปในแก้วนะคะ อันนี้ปอก็อยากจะเอ่อบอกเทคนิคนะคะสำหรับเทคนิคไม้จิ้มฟันนะคะ จะเป็นเทคนิคที่ดีมากๆนะคะ ในการใช้ essential oil กับอาหารนะคะ เราก็จะได้กลิ่นที่หอมละมุนกำลังดีนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์เนาะ แล้วก็สำหรับคอกาแฟนะคะ ก็ใช้ได้หลายๆกลิ่นเลยนะคะ เดี๋ยวปอตอนนี้ค่ะ ปอกำลังผสมกลิ่นที่จะไปกินกับชานะคะ เอาจริงๆมันก็ไม่ต้องเป็นชาหรอก ก็แค่ว่าน้ำร้อนที่เรามีกันอยู่เนาะ แล้วเราก็ผสม essential oil นะคะ ก็ให้ดื่มเป็นชาร้อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ลองติดตามกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ